สวัสดีค่ะหนูหนูหนูจะ พามาที่นี่ ป้าป้านานากับคุณพ่อคุณแม่มามาที่วัดนี้ครับ
วัดอะไรคะลูก
อ๋อ
วัดท่าไม้อ่าวันนี้เราน้องหมู
วัดท่าไม้นะครับเดี๋ยวเราไปขึ้นกันเลย
น้องหมูกับคุณแม่จะพาเพื่อนๆนะคะ มาไหว้พระที่วัดท่าไม้มาชมโบสถ์
มีการ
สวยมากๆเลยอ่ะแต่ก่อนจะพาขึ้นวัด น้องหมูสนใจปลาเหรอลูก
สนใจปะเฮ้ย
ไม่มีแล้ว
อยู่นี่อืม
ไปไปไหว้พระกันดีกว่าค่ะโห
ไปไปไหว้พระกันดีกว่า
วัดเขาร่มรื่นมากๆเลยนะ
จริง
โหหลวงพ่อก็สวยมาก ไปค่ะ ตามน้องหมูขึ้นไป
เรานี้เราจะเข้าไปแล้วนะครับ
หนูจะเข้าไปทางไหนคะลูก
ตรงนี้
เข้าไปดู
จระเข้
จระเข้เหรอคะ โอ้ วัดเขาร่มรื่นเย็นไหมคะลูก เย็นสบายเลยเนาะ วัดเย็นมากเลยเข้ามาข้างในเนี่ย ร่มรื่นเย็นมาก
นี่ไงร้านตัดผมมีไอติมด้วย
โอ้มีทุกอย่างเลยค่ะ ก็จะคือมีร้านกาแฟมีอะไร นี่ทางนี้ทางนี้ต้องไปเลี้ยวทางนู้นด้วยนะ ใช่ไหมคะลูก
น้อง
โอ้
นี่
สวยนี่ไงจระเข้อยู่ทางนี้ อันนี้ก็จะเป็น อ๋อที่ทำบุญนะคะ แต่อันนี้เราจะขอไปดูจระเข้ก่อนใช่ไหมคะลูก
ใช่ เราจะไปพาดูจระเข้กันครับ
ไปกันเลย ไปด้วย น้องหมูจะไปไหนคะ
จะไปดูจระเข้ครับ
ไปดูจระเข้ครับออกมา
เราไปขึ้นกันดูเล
ขึ้นมาเลย
ย
น่ากลัวไหมคะลูก
สูงมากน่ากลัว
สุ น่ากลัวเหรอ แต่จระเข้ที่เนี่ย เราขึ้นมาเราไม่ต้องกลัวใช่ไหมคะ เขาจะมีอะไรนะ
น่ารักเนาะ
น่ารักเหรอ อ่ะเดินไปค่ะ
สูงไหมจ๊ะ
เขาจะมี
สูง
เขาจะมีตะข่ายกั้นมาให้เลยมาไม่มาค่ะ นี่ไงน้องหมู โห เห็นไหม จระเข้เต็มเลย
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้เราไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าเขาจะมีโห แบบ เป็นลวด หนามแบบคือ ปลอดภัยมากอืม ตัวใหญ่โอ้ยพอพอรอบเนี้ยหน้าฝนหรือเปล่ามีแต่ตัวสวยๆผิวไม่แห้งเนาะ
ย่อลงไปเปล่า ลงไปไหม
อยากลง
เขากลัว <laughs> อุ้ยทางหนูไปดูตรงนู้นดีกว่าพ่อสิวผิวสวยใช่น่ะตรงนู้นน่ะ โอ้โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยโอ้โห โหดู ฮะ กล้ากันไหมเท่านั้นแหละ กล้าไหมอ่ะ ยังไง กล้าไหมหมูกล้าไหม
จ้า
กล้าเบาๆนะ โอ้ นี่ค่ะ ชมแบบหืม ไม่กล้า
ใช่ที่มาแล้ว
พี่มาแล้วพี่ไม่กล้ากลัว <laughs> มันจะนี่เปล่า
กลัวไหมเดินไปดิ ไม่หรอก
มันเงยหน้าแล้วพ่อ แก้ม
ด้วย
พ่อมันอ้าปากแล้วพ่อ
ไม่เป็นไรดูดิ
พ่อโหมันขยับ อย่าไปเกาะหมู
อยากรู้อ่ะ
อยากดู
ดูเฉยๆลูกเดินดูห่าง กิน
ยังกินเนื้อสัตว์ไงหมูอย่าไปแย่หมู หมูรู้ไหมคะว่านี่คือต้นอะไรคะนี่นี่คือต้นอะไร อันนี้คือต้นตาลนะคะที่เรากินแจวตาลใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่
ที่ลูกอ่อนๆที่เราเอาไปกินแล้วมันจะเหนียวเหนียวกรึบๆส่วนอันนี้คือลูกที่แก่แล้วหรือสุกแล้วถ้าหล่นมาใหม่ๆเนี่ยเขาจะเอาไปทำขนมตาลที่เป็นสีเหลืองๆมะพร้าวขูดโรยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช
แต่อัน่นี้คือใช้ไม่ได้นะเพราะว่ามันร่วงลงมานานแล้วแมลงเข้าไปเจาะความหวานเห็นไหม หายากนะสมัยเนี้ยน้องหมูรู้จักไหมอันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรคะลูกอะไรคะ
รู้จัก ต้น
ลูกตาล
ลูกตาล
ใช่นู่นนะโอ้โหแจวตาลอ่อนๆเยอะแยะเลยค่ะเนี่ย โอ้อย่างนี้ต้องส่งน้องหมูขึ้นไปเก็บค่ะ
เอาไหมลูกไปไหม
เอาไหมลูกตาลแต่อันนี้ไปทำขนมหอมมากเลยนะ
อืม
เอาไปคั้นคั้นแล้วก็ใช้ผ้าขาวรองหยด
สีเหลือง
ใช่สีเหลืองๆ
ลูกอะไรหรอกน้องหมูน้องหมูลูกอะไรครับเนี่ย
ต้นตาลค่ะอันนี้ลูกอะไรคะลูก
อ๋อ
อ๋อลูกอะไรคะ
<laughs> อ๋อไม่รู้จัก
ลูก
ลูกอะไรเนี่ย
ลูกอะไร
ลูกตาลค่ะลูก
โอเค
ลูกตาลที่สุกแล้ว
ลูกตาลครับ
นี่ไงดอกเข็มสีส้ม
อ่าดอกเข็มสีเหลืองค่ะเหลืองอมส้ม
โอเคครับลูกตาลครับ
ลูกตาลต้นตาลจะหายากมากๆเลยเนี่ยมาถึงแล้วที่นี่ที่ไหนคะน้องหมูที่วัดท่าไม้ค่ะอยู่ไกลสุดใจบ้านค่ะใกล้ๆบ้านเรานี่เองบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากๆเลยนะคะแล้วก็มีสัตว์หลายๆอย่างที่ให้เด็กๆได้ดูด้วย
ส้ม
อ่าไป
ตามมาเลยโหดูสิข้างในมีสวนเป็นแบบธรรมชาตินะคะน้องหมูทางนี้ค่ะ
ไม่ดูสิหนูเอาไป
น้องหมูมาทางนี้ค่ะ นี่มีกังหันแล้วก็มีธรรมชาติให้เราดูด้วยนะ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสวนอรหันต์
สวนอรหันต์เหรอคะโอ้โหมีกังหันด้วยนะ เรามาดูได้เลย บรรยากาศดีมากเลยนี่เหรอ
อืม
เขาอาจจะเป็นน้ำเขาจะเป็นน้ำพุยิง เขาเป็นเหลี่ยมอะไรนะเหลี่ยมแปดทิศป่ะคะ ใช่ไหม
ใช่
เมื่อก่อนมันจะเป็นน้ำพุแบบ
ใช่ใช่เป็นเหลี่ยมแปดทิศนะคะที่เป็นเขาเรียกอะไรนะสัญลักษณ์จีนใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่
อ่าเป็นสี่เหลี่ยมเป็นเหลี่ยมหน่อยนะคะเราก็จะเจอสะพานสีแดงแล้วก็จะมีกังหัน
อืม
สวยมากเลยแล้วก็จะมีลำธารเป็นลำธารหินนะ เขาทำเหมือนจริงมากๆเลย นี่ โอ้โห นี่ไงน้องหมูสวยไหมครับ
สวย
ชวนเพื่อนๆมาสิ เพื่อนๆจ๋ามาได้นะคะที่นี่ใกล้บ้าน
เพื่อนๆจ๋า ไป ได้
ร่มรื่นบรรยากาศดีจ้า
อากาศดี
เป็นที่มาของเขาว่าสุขใจใกล้บ้านค่ะนั่งรถไม่ไกลมาได้เลย
คุณแม่เราไปกันเลย
อุ้ยมีปลาด้วยนะ มีลำธารแล้วก็มีปลา นี่ เอ้านี่ตัวอะไรมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย เขาเรียกตัวอะไรนะหมีเหรอ
ใช่
ตัวอะไรลูก
อืม
อ้าวแสดงว่าเราต้องจับตั้งอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ
อ๋อมันอยู่นี่แล้วกันนะ
นั่ <laughs> งตามเลย
โอเค ไปต่อ อ๋อเดี๋ยวให้ดีนะแม่ลูก
ลงไปนี่คือจับปลาได้เลยนะเนี่ย โอ้โห นี่ค่ะ เอาตัวนี้ขึ้นมาตรงที่ขึ้นขึ้นเอา
มาฟังมาแล้ว
อ๋ออันนี้เป็นอะไรแบบบ้าที่เขามีหน้าเป็นสัตว์ แบบเนี้ย เนี่ยเขาจะมีหน้าเป็นสัตว์อันนี้คือแพะใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้คือแพะ
อะไรอ่ะ
ใช่น่ารักค่ะอันนี้คือแพะ
เลขสิบสองนักษัตริย์
อ๋อเหรอสองรักสัตว์เหรอ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นม้า อันนี้ก็จะเป็นงู และนู่นยาวไปนู่นเลยก็คือสิบสองใช่ไหม
ใช่
แล้ว
สิบสองจริงๆด้วยค่ะอันนี้สิบสองยาวไปเลยแล้วเขาทำหน้าเหมือนมากเลย
เราจะ
เราเคยเห็นแต่พิธีไทยพิธีลาวแล้วก็พิธีศาสนาคริสต์ใช่ไหมคะวันนี้แม่จะพามาดูที่วัดท่าไม้กันอันนี้เป็นพิธีแต่งงานของ ของของของอะไรนะป๊าป๊าเขาเรียกอะไรนะ
น่าจะ
อ่าประเพณีจีนใช่ไหมจ๊ะอ่าอันนี้กราบไหว้ฟ้าดีๆนะคะอันนี้ก็ฝั่งเจ้าบ่าวอันนี้ฝั่งเจ้าสาวนี่ค่ะ
ใช่ใช่
ก็จะมีทั้งประเพณีจีนไทยลาว แล้วก็คริสต์อันนี้ก็จะเป็นประเพณีของจีนค่ะ สวยมากๆเลยนะอันนี้เขาจำลองแบบ จำลองเป็นถ้ำน้ำตกอ่ะ เหมือนจริงมากๆเลย
ไม่ไม่จะไปสะพานสีแดง เราเห็นถ้ำ
ถ้ำเหรออันนี้หินจริงไหมเนี่ย ไม่น่าเชื่อ ใช่ไหม
มีเสียงเคาะด้วย
เอ่อ
ใช่ไหม
เราไปทางอุโมงค์กันดีกว่า
ไม่ใช่หินน่ะ
ถ้าไม่แม่เดี๋ยวเราไปทางอุโมงค์แล้วนะ
แต่เป็นหิน
โอเค
แม่เดี๋ยวไปทางอุโมงค์แล้วนะไปขึ้นชมวิวกันนะคะ
เราจะพาเพื่อนๆมาขึ้น เอ่อเขาเรียกอะไรนะบ้านหอคอยใช่ไหมคะบ้านบ้านกังหันเนาะป๊าป๊าเนาะขึ้นไปชมวิวด้านบนกันเลยค่ะมีสองชั้น
บ้านกังหัน
ตามเรามาเลย
กาดลกล้าง แต่กาดลกล้างนะ
อ่าขึ้นไปลูก
หนูเห็นนะสมัยอดีตมันมันก็จะมีมันหนู
อ๋อมีสามชั้นค่ะตอนแรกแม่นึกว่ามีสองชั้น
แต่ว่า แต่แต่ว่าแต่ว่าหนูเห็นสมัย อดีตเพราะว่ามันหนูเห็นมีคนเยอะใช้บริการ
อ๋อสมัยอดีตที่น้องหมูเล่าให้ฟังก็คือสมัยอดีตเป็นเขาเรียกอะไรนะ
เขาวงกตเหรอ
เขาวงกต
อ่าไป
มา ตามน้องหมูกับแม่ไปเลย ว่าเราจะไปถึงไหน
ไปถึงแล้ว
ตามมา หากันเจอไหม
ไม่
ว่าเราทางนี้ เราจะหาทางออกกันเจอไหม มาเลย เราตามล่าหาสมบัติโอ้ โอ้ โอ้เอาตรงๆนะเขาวงกตจะคันไหมคะ พี่หมูหมูไม่เอาแล้วค่ะ หยุดกันตรงนี้แหละค่ะ
นี่จะออกแล้วนี่
ออกแล้วไหน
ไม่คันหรอก
ออกตรงไหน
แต่
โอ้ ถึงยัง มุมออกอยู่ตรงไหน มุมออกอยู่ตรงไหนเอามุดหน่อย ไม่ทันใช่ไหมคะ เอาไป หลบที่หน่อย
นี่ไง
โอ้ โอ้นี่ไง
ไหน
มาถึงตรงกลางแล้วค่ะ
โอเคยัง
แต่ว่าหนูเห็นสมัยอดีตมันจะมีคนถ่ายรูป
นะมีสมัยอดีตอีกแล้วจ้า
แล้วเห็นมัน
หันหันมายิ้มหน่อย
หันมายิ้มหน่อย
หันมายิ้มหน่อยดิ
ยิ้มมาอ่ะไม่เห็นเรายิ้ม
เออไปต่อ
อ่าแล้วเพราะว่านะเพราะว่ามัน
โอ้ เขาจะเล่าถึงอดีต
มันมันจะมีคนถ่ายรูปเยอะๆ
ค่ะอันนี้
เออ
เพราะว่ามันจะ
คือสมัยอดีต
เพราะว่ามันจะไม่เพราะว่ามันไม่มีคนแล้ว
โอเคค่ะอัน
เออไป
เพราะว่าหนูเห็นในทีวี
นี้คือสมัย
ไปทางนี้
โอเคค่ะ ทางไหนคะ
ทางนี้ออกแล้วจะออกแล้วนี่
อ่าทางนี้ค่ะมองด้วยค่ะเดี๋ยวจะให้โดนตาลูกอย่าให้โดนหน้า โอ้เขาวงกตค่ะ
ว้าย
โอ้ โอ้
อ้าว อ้าว
ทางไหนทางนี้ค่ะ โอ้
น้องหมูรอด้วย
โอ้ โอ้
อ้าว
อ้าว
ไป
อ้าว
ออกทางนู้นที่พ่อใช่ไหม
ใช่เปล่า
ออกทางนี้ทางนี้ตันแล้ว ระวังลูกระวัง
อุ้ย
ว้าว
อ่าถึงแล้วไหนยิ้มก่อนดิอ่ะ หันมา
ในที่สุดเราก็ออกจากเขาวงกตได้แล้วจ้า
โอเค
ถ้าไม่ได้แบบเซียนจากสมัยก่อนนี่ออกไม่ได้เลยนะ
ไป
เดี๋ยวหนูจะลื่นตรงน้ำตกนะคะลูก
โอ้ย
พี่โพ จะลื่นตรงน้ำตก
สวยมากเลยแม่
ใช่ค่ะเดี๋ยวลื่น ลื่น
โอ้โหสาหร่ายก็เอาไปกินได้เลยนะเนี่ย
อ๋อ อ๋อน้ำตกสาหร่าย ระฆังเขาใหญ่มากแล้วหนามาก โอ้ระฆังอย่างหนาเลยอ่ะหนาแบบนี้เลย ยังใหญ่เลยอ่ะ อ่ะลุกขึ้นไปค่ะขึ้นไปลูกโอ้สวยมากๆเลย น้องหมูนั่งลงค่ะลูก นั่งลงค่ะ น้องหมูกราบค่ะ น้องหมูกราบค่ะ อะไรเราทำไมไม่บอกล่ะไม่บอกเลยลูก อืมอ่ะน้องหมูทำเป็นนกยูง เป็นนกที่สวยมากๆเลยค่ะ
นี่สอบเพชรแม่แล้วปีนี้ที่เป็นห้องกระจก
ไป อ๋อเป็นห้องกระจกค่ะลูก
เป็นใหญ่เป็นใหญ่ทอง
จ้ะ สาธุยัง
ซื้ออาหารก่อน
ซื้ออาหารก่อน ซื้ออาหารยังไง อ๋อ ซื้ออาหาร
ค่ะ
ทางทางนู้นไปทางนู้นถังละเท่าไหร่คะ ถังละยี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เชิญทำบุญอาหารบัวได้ค่ะถังละยี่สิบจ้า น้ำมีเครื่องดื่มมีค่ะร้านค้าวัดค่ะ เอ้ยกุ้ยช่าย ตัวอะไรลูก นี่ตัวอะไรคะ อ่ะหนูเทให้หนูเทให้ อันนี้อะไร โอ้โห
งดไปนู้นมั่งนู้นมั่ง
เขาเรียก เขาเรียกอะไรนะป๊าป๊าควายเผือกใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้ไม่ใช่หมูอุ้ยลูกหัวด้วย ป๊า
อืม
น่ารักไหมลูก อันนี้เขาเรียกควายเผือกนะคะ ลูกควายตัวเล็ก หนูลูกได้ค่ะเขาไม่กัดลูกเขาไม่กัด ควายเนี่ยเขาจะไม่กัดคนนะคะอ่า น่ารักไหม เขาค่ะอันนี้อันนี้วัว วัวค่ะ ไม่เอาลูกจับ
อืมไม่ได้ไม่ได้
ตัวใหญ่ไม่ได้ตัวใหญ่ไม่ได้ เรา จับไม่ได้นะลูก
ตัวมันมันเนี้ยอันเนี้ยมันกัดไหม
ไหวเปล่า ไอ้พึ่งอย่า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 พึ่งไอ้กลัวอย่าพึ่งกลัว วัวอย่าเพิ่ง เดี๋ยวไปจับจับไม่ได้ค่ะวัวจับไม่ได้ค่ะจะไม่เหมือนควายตัวเล็ก ไม่เหมือน วิทย์ โคกระบือใช่ไหมคะป๊าป๊า แล้วก็มีป๊าป๊ามีลูกหมูแล้วก็ คุณแม่ เมื่อกี้น้องหมูเห็นหรือยังคะ
การรักษา
อ๋อ
การลาการรักษา ในช้างในแพะ
เนาะ น่ารักใช่ไหมคะ
ฉีดยาด้วยนะ
อ๋อใช่ค่ะน่ารักไหม
อะไร
น่ารัก
ยังงงอยู่
เมื่อกี้เราให้อาหารไปแล้วนะเนี่ย น่ารักมากเลย
ที่นี่สมุทรสาคร
ที่สมุทรสาครจ้า
โอเค
ที่นี่สมุทรสาครบ้านเราเอง
ใช่